สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะทำเค้กใช่ไหมยาย
เออเราจะทำเค้กฉลองวันเกิดให้ข้าวเหนียว
ซึ่งเค้ก นั้นเป็น
แต่ว่าเจ้าของวันเกิดยังนอนตายเอ้า
<laughs> อันนี้ ตื่นอยู่
มา
เฉลยเฉลยเฉลยเค้กวันเกิดเป็นยังไง ยายจัดมา
ยังไม่เฉลยเดี๋ยวจะทำให้ดูปิ้งมาแล้ว
เบิกอุปกรณ์นี้ น่ารัก
เอาซองอย่างเอาซองอันก่อนบ่
อะไรอีก เอาให้อ่าให้เจ้าของ
มาค่ะ เรามาทำ
ให้เจ้าของวันเกิดเพิ่นก่อน
เรามาทำเค้กวันเกิด
ว้าว เราทำ
ให้ข้าวเหนียว
เขาทำเอฟเฟกต์ใส่บ่เป็นเขาเอาเสียงใส่แค่ละกัน
อืม
นี่
ทำสวยๆก่อนลูกทำสวยๆนั่งลงนั่งลงเจ้าของวันเกิดนั่งลงก่อน
เออ ของหนูนั่นแหละของหนูนั่นแหละยังไม่ถึงคิวออกมา
ยังไม่ได้เรียกเลย นั่งลงก่อนลูก
ยังไม่ถึงคิวออก เออนั่งลงก่อน
นั่งลง
นั่งลงก่อน โอ๊ย
มันท่านได้แล้วอยู่
ขันเด็กไหวพรเพิ่นพันเด็กขันเด็กเออ นั่งลงกันละ
เออนั่งรอก่อนลูก มันยังไม่อร่อยเลย
อ่า
นี่เอาอันละอันละก้อนนึงบอก
เอาเราซ้ำนั่นล่ะยาย
อืม
นั่นน่ะ
อืม
เบิกน้ำแดง
โอ้โห ดูสิน่ะอย่าเฝ้า
เบิกลายอย่าเพิ่งลูก
มันยังบ่ทันได้ happy birthday อยู่ลูก
เออข้าได้เจียบเทียนอยู่
ป้าดโตเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง
อื
เอาใส่หลายๆบ่ได้ลูกสิเป็นเบาหวาน
ม ว้าว
บ่ทันได้เอิ้นอยู่คือตื่นว่ะ
โอ้
ป้าดโต
ยาย
ยายก็อยากคือกัน
หัวหอมน้ำแดงวะ
อืม
ยายเบิกเบิกเจ้าของวันเกิดอดใจบ่ไหว ไม่ดังซะละแฮ่นั่นน่ะยายยายยายอื
Happy birthday ก่อนลูก เอา
ม
มันต้องปิดแอร์ได้เนี่ยลูกแอร์ก่อนนะจุดเค้กมาได้
บ่ พี่สากอย่าพึ่งยังไม่ได้ happy birthday เลย
จุดเค้กมาได้พวกนี้ปิดแอร์ก่อนนะคะ
ติด
นั่งลงนั่งลง
ติดเดียวอ๋อ
นั่งลงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ติดแอร์ติดเดียวลูกติดเดียว
อืมโอ้ยขอบคุณจุดเทียนอยู่พี่น้องเลย
แบบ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 
ท่านนี่จุดเทียนอยู่ลูกอืมมันเห็นเทียนแล้วมันยากิ
ว
เห็นเทียนแล้วมันยากสิ
บ่ เอาเอาเอาคือเบ่งสั่นโอ้เฮารีบรีบลองเลยบัดนี้ยาย
เอามานะมานอนลงนอนลง
มาหายายหายายใกล้ๆเร็ว
มา อ่ะอ่ะไปไกลๆก่อนเอาไปไกลๆมานี่มาหายายมา
ยายอยากไป
ลูกข่อยย่านลูกข่อยย่านเทียน
เออ
อันนี้ก็จะเป็นอุ่นอัวเว้ย
วันอย่าพึ่งให้น้องก่อนน้องเป็นวันเกิด
ให้น้องก่อนลูก
เออ
นั่งลงลูกนั่งลงกับยายนั่งเออนั่งลงนั่งลง
มันเตะเอาไปตะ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 ชิ้นอะไม่ดัง
อืม วันนี้วันนี้
วันอย่าพึ่งให้ยายอันเป้าให้น้องก่อน
Happy birthday Happy birthday to you ก่อน
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday พอละ
ยายรวบเลยวะมันยังไงนะ
Happy birthday to
Happy birthday to you
you ยายยายยายเอาอ่ะตบมือตบมือตบมือให้หน่อย
เย
อ่ะยาย้ยายจะอวยพรเออขอ ขอให้
ขอให้เหนียว
ข้าวเหนียว สุขภาพแข็งแรง ห้ามเจ็บห้ามป่วยอยู่กับยายไปอีกนานๆ
อ้วนมันใช่ไหมดัง
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่เป็นกำลังใจให้ข้าวเหนียวแล้วก็จีบข้าวตลอดมา
ขอบคุณทุกการติดตามเนาะยายเนาะ อืมอันนี้คือเปิดตัวดาราช่องข้าวเหนียวขี้กระโปกเลยยายกับยายกับหลาน
เออเอาเป่าเป่าเป่าเค้กก่อนเร็ว
อ่ะเป่าเลย
เอาเป่าเค้กหน่อย เอาเป่าเค้กหน่อย ลูกคอยย่านเค้กโอ้ย่านเทียน ยายเป่าเทียน มาเอา
เอาสวมเลยบัดนี้นี่
มาตวบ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 เอาอันนี้มากัน มันย่านเทียนดิ เอามาลูกมาเร็วเร็วเร็วอันนี้นี่
อันนี้อันนี้พ่อไม่เอาหรอกพ่อไม่เอาหรอกเอาทำคนละอันเลยยาย
โอ้ หวงเค้ก
เอา
เอา เจ้ามาเนี่ยเปิดแอร์ก่อน
เออพุ่นผู้อยากพุ่นอ่ะผู้ตุยตุยทั้งหลังพุ่นอ่ะอยากพุ่นอ่ะเรียกปากกับแบลบอยู่
ได้ละ
<laughs> นั่นเนี่ย
โอ้มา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  มายายทำให้ยายทำให้ครบเลยมาเลยเลย
โอ้อันนี้เอาไปให้เพื่อนซะยายน่ะนะ
มา อันนี้อันนี้ของเพิ่นเนาะ
ของเพื่อนไป
อ่าลูกอ่ะได้ละ
พุ่น
อ๋ออ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะกินเค้กเอาให้กินเค้กคือไปนอนอยู่จังสั่นบัดนี้
เอา บักลากลัวเค้กตัวเองบ่ อืม
เอามาบัดนี้เอานี่มาเฮ็ดให้ข้าวสากก้อนบ่ไหวแล้วอีอ้วน
โอ้อ้วนอยากกินโอ้แม่ก็กินอ่ะกินเลยลูก
อ้วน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 ขยับ
กินเลยครับ
อืมอืม
เหนียวขอขอบคุณ
อืม
ที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ขอบคุณที่ได้อยู่กับยายกับลุงเก่งพ่อแบงค์พี่บาสนะครับ
อ่ะ
ฝากติดตามช่องข้าวเหนียวด้วยแต่ตอนนี้ไม่อยากกินเค้กแล้วอยากนอนละ
ข้าวเหนียว Channel จิ
ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เอ็นดูผมด้วยครับ
เป็นอย่างวะ นะ เป็นอย่างวะ มันคือบ่กิน
อยากสงสัยกันยังงงๆกันอยู่มั้งเป็นอย่างลูก
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงข้าวข้าวสวยก็กินสิลูก
เออกินเลยค่ะ
โอ้บ่ได้เอาให้เรา
โอ้มารยาทดีแหละ
เออเอาอันนั้นมาเอาอันนั้นมาให้ข้าเจ้าเร็วเอาอันนั้นมาให้เจ้าเร็ว
โอเค
โอ้บ่ได้ดีให้เราเราเลยบ่เอา
โอ้ นี่ฉลองวันเกิดน้อง
กินได้กินทุกตัวได้กินทุกตัวลูก
อืม ฉลองวันเกิดอันนี้ฉลองวันเกิดให้ลูกให้น้องอันนี้
นี่ อ่ะลูกอ่ะ
อันนี้หนูก็ฉลองให้ลูกอ่ะ
มาดิ
มือเฉียบเฉียบเฉียบ
เก่งจังเลย
ไปแล้วค่ะสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday to เหนียว to เหนียวบ๊ายบาย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ่กินซ้ำอันนั้น บ่กินซ้ำ เออ เบิ่งแม่กินนั่นแหละ โอเค
ก็น่าเศร้าเลยเห็นเขาแย่งมาลูก